ซื้อสลักอมสินพิเศษ1ปี1ล้าน1 0สนบาทนะครับการันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม12,760บาทถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเราราชมกันฝากกดไลค์กด s ับค b e คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับสลักอมสินพิเศษ1ปีทั้งในรูปแบบใบสลักหรือแบบดิท่านนะครับหากคุณ ซื้อนะครับในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับคุณมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษรวมมูลค่ากว่า100ล้านบาทอันนี้ไม่ตัดรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทอันนั้นยังคงอยู่นะครับยังคงอยู่ในทุกๆเดือนอันนี้เป็นรางวัลที่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งจะเริ่มจับนะครับในวันที่16พฤษภาคม2568นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กดซับสไคร์คอมเมนต like, ์เป็นกำลังใจด้วย สำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลักอมสินพิเศษดีท่าน1ปีและแบบสลากอมสินพิเศษ1ปีแบบไปสลากนะครับรางวัลพิเศษออกจำนวน2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นะครับจำนวน30รางวัลในเดือนพฤษภาคม2568เป็นเงินรางวัลน,นะครับล้านบาทจำนวนรวมรางวัลคือ30ล้านบาทนะรางวัลด้วยกันแล้วก็ครั้งที่2ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ70ล้านบาทนะรวมเป็น31รางวัลรวมมูลค่า100ล้านบาทโหครั้งที่สองนี่70ล้านบาททีเดียวเลยนะจริงๆผมอยากให้สอยย่อยนะจะได้มีโอกาสาลุ้นกันเยอะๆขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะนะ,ะในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่1ต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากออมสินพิเศษที่ท่าน1ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ1ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่1เมษายน2568ถึงวันที่15พฤษภาคม2568นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อ,อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อ,อไว้ในตอนอก่อนมีนาคม68แเนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับนะสำหรับรางวัล สำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษนะครับส่วนครั้งที่2ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมศินพิเศษที่ท่าน1ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15กรกฎาคม256-8ก็คือในวันนี้วันที่1เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษนะครับหปีนะจำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน31หลัรงวัล กำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่16พฤษภาคม2568 30รางวัลแล้วก็ครั้งที่2วันที่16กรกฎาคม2568จำนวน1รางวัลน,นั่นเองนะครับธนาคารเ,เองจะนะครับแจ้งนะครับผลการออกรางวัลน,นะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในงวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากที่ท่านนะครับ1ปีนะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะ แล้วก็รางวัลอื่นๆอ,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 อีกมากมายแล้วก็ดอกเบีย้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบีย้ยด้วยอเดี๋ยวเราไปดูสลักอมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลักดีท่านนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดีท่านเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้รุ่นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอ,อ,อีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลน,นะครับทองคําแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอปไมโมนะครับง่ายๆตัวสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ อรอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทําได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรากเณฑนและเงื่อนไขนะครับระยะเาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เบิร์บัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้งราคาขายหน่วยละ100บาท รายละเอียดของดอกเบีย้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบีย้ย0.2บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ0.2ต่อปีนะครับ20สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วยอัตราดอกเบีย้ยกรณีผิดเงื่อนไขาการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหากส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี1ล้าน1แบาทจะรับ10,001หน่วย1 0 0 0หน่วยนั้นการันตีถูกรางวันทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน11หมายเลข80คูณ11ก็880บาท880บาทคูณ12ตลอด1ปีคือ1 5 6 0บาทครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20ตางค์ูณ1 0 0 0หน่วยเท่ากับ1ล้าน1 2,200บาทถูกลงทุกงวดงวดละ880บาทคูณ12ก็1 5 6 0บาท1ล้าน1 2,200 บวก1560บาทเป็น1,112,760บาทรับไปเลยนะครับแยกผลตอบแทนนะครับอัตราดอกเบี้ย2200บาทบวกกับดอกเบี้ย1560บาทเป็น12,760บาทนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษช่วงนี้นะครับมีโอกาสลุนล้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรูปแบบการออมของสลากเป็นรูปแบบของเงินต้นไม่หายได้อัตราดอกเบีย้ยและได้ลุนรางวัลแม้อัตราดอกเบี้ยจะน้อยนิดแต่เราไปลุนล้นรางวัลใหญ่เอานะครับใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดที่ธนาคารออมสินผ่านแอปไมโมและผ่านธนาคารหน้าธนาคารก็สามารถไปซื้อได้นะ วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ทุก,สสท,กทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป m มโ o ก่อนนะครับแอป m มโ o เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัล1นปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะ ออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับตัวไหนอ่านี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิท่านที่เคยซื้อไว้นะครับมีกรประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลากมันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ<ม>กดเข้าไปในสลากกดเข้าไปในสลากดีท่านหน สองปีนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับกดคําว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อนะครับเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บแล้วก็กอกเงินไปนะครับมันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่งปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยันมันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจํานวนหน่วยนะสองพบาทนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบหน่วย นะครับก็ได้เป็นเพสลิปเรียบร้อยสลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็นเลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับคุณก็ไปรอรุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คําว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ขครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับนะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะเพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ